วันนี้เราจะมาทำเมนูของป่านะครับ หากินยาก เป็นผัดเผ็ดหนูนานะครับ หนูนาของเรานะครับ ซื้อมาจากสุพรรณนะครับ เป็นหนูนาแท้ๆ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาย่างหนูนากันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปก่อไฟย่างหนูนาของเราเลยนะครับ นี่เราใช้แอลกอฮอล์แห้งนะครับ ก่อไฟ เดี๋ยวรอให้ไฟติดแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำการย่างหนูนาครับ ตอนนี้ไฟของเราก็ติดแล้วนะครับ แต่เรายังไม่ย่างนะครับ รอให้ไฟอ่อนก่อน ต้องย่างไฟอ่อนๆ นี้เราก็ย่างหนูนาของเรามาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราต้องค่อยๆย่างไปเรื่อยๆนะครับ ไฟอ่อนๆย่างให้แห้งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งตอนย่างเสร็จแล้วนะครับ นี่เราก็ย่างได้ที่แล้วนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปทำการสับนะครับ ย่างหนูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำวิธีการสับกันนะครับ เราก็จะสับเป็นชิ้นเล็กๆก่อน เราจะสับให้ละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนสับเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหนูนานะครับ ที่เราสับเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตับหนูนะครับ เราย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูส่วนผสมของเรานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราจะมีพริกไทยสดนะครับ อันนี้เราจะใส่เป็นเม็ดๆไปเลยนะครับ แล้วก็พริกแกงเป็นพริกแกงเผ็ดซื้อมาจากตลาด แล้วเราก็จะมีพริกขี้หนูกับกระเทียมนะครับ เพิ่มความเผ็ดกับความหอมของกระเทียม ตามด้วยใบมะกรูดหั่นฝอย แล้วก็ใบกะเพรา ใบกะเพรานี่ใช้เป็นกะเพราบ้านนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ก่อนจะดูวิธีการทำฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการผัดกันเลยครับ เราก็มาตำพริกขี้หนูกับกระเทียมก่อนนะครับ ไม่ต้องตำแหลกมากครับ ตำแค่พอกระเทียมแตกๆพริกขี้หนูแตกๆก็ใช้ได้ครับ ตั้งกระทะเปิดแก๊สนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ นี่เราจะใส่เป็นน้ำมันหมูนะครับ น้ำมันเราไม่ใส่เยอะนะครับ เราจะผัดแบบแห้งๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกขี้หนูกับกระเทียมที่เราตำไว้ลงไปผัดให้หอมก่อนนะครับ เพื่อให้พริกขี้หนูของเรา ไม่เหม็นเขียวนะครับ แล้วก็เจียวกระเทียมให้หอมนะครับ เราพริกของเราหอมได้ที่แล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปนะครับ แล้วก็ใส่หนูของเราลงไป ผัดไฟอ่อนๆค่อยๆคั่วไปนะครับ ค่อยๆคั่วให้พริกแกงกับหนูของเราเข้ากันให้ดีเลยนะครับ เราก็จะมาปรุงรสชาติกันนะครับ อันดับแรกเราก็ใส่ผงฟรุ้งฟริ้งนะครับ ผงแซ่บครับ ใส่มากอร่อยมาก ใส่น้อยอร่อยน้อย อันนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ตามด้วยซอสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาวหน่อยนึง แล้วก็น้ำปลานะครับ นี่จะออกเผ็ดๆเค็มๆหน่อย อ่อน แล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอยนะครับ แล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ลองชิมนะครับ อร่อยแล้ว ใช้ได้ เดี๋ยวเราก็ใส่ใบกะเพราอันดับสุดท้ายนะครับ ใบกะเพรานี่ใส่เยอะๆเลย ใส่เป็นกะเพราบ้านนะครับ จะหอมฉุน อร่อย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ ผัดเผ็ดหนูนานะครับ แบบคั่วแห้ง ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ผมก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ